นี้มีการเลี้ยงศาลตะปูในรอบ ได้ยินว่า 5-6 ปีแล้วนะครับวันนี้ชาวบ้านดีใจมากจะได้ เลี้ยงศาลตะปู หลังจากที่ไม่ได้เลี้ยงมา6 ปีเต็มนะเดี๋ยวไปสัมภาษณ์ยายแก้วก่อนยายแก้วนี่ ร่างอีกร่างหนึ่งเดี๋ยวนี้ ยาย สวัสดีครับ โอ้เป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
กี่ปีแล้วไม่ได้เลี้ยงนี่
สบายโอ้หลายปีแม่นับไม่ถูก
ไม่ได้ยินว่า6 ปีเลยนี่
แม่เนี่ยวะ
6 ปีหน่อยนิวบอก6 ปีปีนี้ดีใจไหมได้เลี้ยง6 ปีได้เลี้ยงทีโอ
ดีใจเจ๊ลูกเอ้ยพร้อมเจ๊ปู่เอ้ยลูกหลานพร้อมเจ๊ไม่อยากพูด
้ ไม่อยากพูด คนดังนี่นี่
เดี๋ยวสิ
วันนี้ดีเอาเนี่ยเฮ้ยดีใจดีใจวันนี้
ดีใจเหรอวะ
ดีใจ ได้เลี้ยงศาลตะปูเนาะ
แล้วครูการครูจักกันเนาะไปอาชีพไม่ดีใจ
ศาลตะปูชื่อศาลตะปูอะไรนี่
ปูม่วงเนี่ย
ปูม่วงนี่
เนี่ยปูม่วงปูพรมมาอยู่นี่ปูตาเจ้าบ้านลูกมาเนี่ยมานี่เมื่อไงลูก
ปูม่วงปูพรมปูแป้น ครับเลี้ยงมาหมดแล้วเนาะ อันนั้นรัก
ว่าหมอมาพบแม่ก็ไปรับหมอเดียวกินข้าวบ้านเนี่ยก็มานี่
ครับ
ไปมาก็มันจะเรื่องที่
6 ปีมีทีนี่ขอจ้าๆเลยเนาะปีมีเนาะ เอาสักเนาะ3 ตัวตรงเด้อปู่เด้อว่างี้เด้อสาธุ6
โอ้ย
ปีเต็มๆครับยาย
ขออยู่ดีมี
ชื่อยายอะไรนี่
ไง
นี่ยายนี่ที่สัมภาษณ์อยู่นี่ยายอะไรนี่บอก
ยายแก้ว
ยายแก้ว
ฝั่งกลาง
อายุเท่าไหร่ละนี่
อายุ81
81เอาละ
81 ดิ ไม่เอาจะยายไปยายอายเขาวะ
เอาเถอะนะเอาเถอะนะ นั่น87หรือ78
81
81 81เนี่ยเป็นสาว
เออ เอาใจยายไปออกไปก็อายเขาเนาะ
<laughs> เอานะ ขอปู่คักๆเลยเด้องวดนี้เด้อเอา3 ตัวตรงๆเลยเด้อ
ไปลูกไป
เอา
กินข้าวยังกินข้าวยัง
ยัง เนี่ยรอเทสพิธีครับ
เขาทำอะไรไม่รู้เดี๋ยวเขาจะทำออกไป
ได้ยินเสียงฮะ ลูกหลานบ้านนี่แหละครับ <laughs> อยู่โนนสูงนี่แหละครับ จ้า <laughs> เนี่ย
คุณเคยอ่ะ
โอ้ นะ อีกสักครู่จะเริ่มพิธีแล้วครับนั่นก็คือ หลักเมืองซึ่งเป็นแก่นคูนนั่นนะ5-6 ปี ตั้งแต่ หลังจากเลี้ยงครั้งล่าสุด6 ปีนะครับวันนี้เป็นวันที่ชาวบ้านนะครับ ชาวบ้านโนนครามรอนะครับนั้นชาวบ้านนะครับก็มีนะรุ่นมีแต่รุ่น นะฮะรุ่นนี้แหละนะที่จะมาเลี้ยงศาลตะปูแล้วก็เคารพนับถือกันมาแต่บรรพบุรุษนะ วัยรุ่นน้อยๆก็คงจะยากที่จะ สืบสานประเพณีต่อ ก็มีแต่ลูกหลานนี่บางมอเตอร์นี่ก็อายุยัง ไม่ถึง30นะครับนะก็ต้องสืบสานกันต่อไปครับประเพณีของชาวโคราชเลี้ยงศาลตะปูประจำปี ศาลไหน ที่ให้เลขแม่นๆนะครับ อย่างดอนหวาก็ให้3ตัวตรงนะโอ้โหสุดยอดนะมาลองดูที่ว่าศาลที่โนนครามจะให้เลขตัวไหนครับ ตามไปเรื่อยครับเดี๋ยวใกล้ๆวันนะครับ เราถึงจะไปขอให้กับดอนผวาเด้อครับเด้อใจเย็นใจเย็น ท่านใดที่ อยากทราบว่าเลี้ยงศาลตะปู่ไม่เขาไม่ได้เลี้ยงทุกวันทุกเดือนนะครับเด้อเขาเลี้ยงปีละครั้งเท่านั้นเลขที่ให้ก็คือปีละครั้ง ก็รอครับสักครู่จะเริ่มพิธีแล้ว ก็มีหลายที่ที่เข้านะงวดนี้นะมีทั้ง แม่หมอน้อยแม่หมอน้อยเข้า772นะให้มา72ตรงๆครับแม่หมอน้อยแล้วก็ที่ ศาลบ้านเพิ่มนะครับ ที่ว่าคนเป็นอ้างเลี้ยงศาลนะคนเลี้ยงศาลก็ให้85มาโอ้เข้าหลายที่ครับ ใหญ่ที่ลงให้ดูไม่ทันเมื่อวานเหมือนกันโอ้เราก็คิดว่าจะ ไม่ออกเนาะเราก็เลยว่าเอาจะไว้ลงเป็นหวย ตำราวไปที่ไหนได้บอก85ของเขาอีกเขาก็ถูกกันครับในหมู่บ้านนั้นก็ถูกครับเอา ธูปจากคุณยายไปซื้อ85ถูกกันหมดหมู่บ้านเลยครับเอาดีใจด้วยแต่เราลงไม่ทันนะครับเด้อก็ขอโทษขอโพยทุกคนเด้อครับที่ลงให้85นั้นไม่ทันเอามาดูงวดนี้ครับ ที่ศาลบ้านโนนคราม เราจะกลับไปขอให้ยายแก้วกลับไปขอแม่ตะเคียนให้อีกสัก หน่อยอ่ะตอนนี้ก็ พิธีกรรมความเชื่อและ กราบไหว้บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย ดู ปกป้องรักษาชาวบ้านโนนครามนะครับตอนนี้6 ปีครับหลังจากที่6 ปีเต็มๆที่ไม่ได้ดู ไม่ได้เลี้ยงศาลตะปู่